โอมชานติ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานขอให้มีความนับถือต่อกันและกัน อย่าได้พิจารณาตัวลูกเองว่าฉลาดมากๆจงเก็บไว้ในสติปัญญาของลูกว่าการกระทำอะไรก็ตามที่คนอื่นเห็นลูกแสดงพวกเขาก็จะทำอย่างเดียวกัน คำถามของเมอรีในวันนี้ก็คือเพื่อที่จะ สร้าง state ไหนให้แข็งแรงที่ลูกนั้นจำเป็นจะต้องเพียรพยายามอย่างมากๆคำตอบในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกสำนึกรู้ของสามีและภรรยาของลูกก็ควรจะจบลงอย่างสิ้นเชิง ขออย่าได้มีสำนึกรู้เช่นนั้นใดๆอยู่ในจิตใจของลูก เราดวงญาณนั้นคือพี่น้องชายเป็นลูกของประชาบิดาบรามาคือพี่น้องชายพี่น้องหญิง มันใช้เวลาที่จะทำให้ state หรือสภาพเช่นนี้แข็งแรงในขณะที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่าได้ให้ไฟของกิเลสนั้นจุดขึ้นมาในตัวลูก ไม่ควรที่จะมีการโจมตีของอาชญากรรมใดๆฝึกฝนสิ่งนี้จดจำพ่อผู้ที่เป็นหัวน้ำตาลของทุกความสัมพันธ์ บาบาพูดว่าลูกนั้น จะต้องฝึกฝนที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ ที่จะเห็นกันและกัน ในสายตาของการเป็นดวงวิญญาณ และคนอื่นก็เป็นดวงญาณด้วยสาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้จุดแรก ให้จับมือกันและกันอยู่อย่างร่วมมือแล้วก็ทำตามสีหมัดของพ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆจดจำพ่อผู้ที่เป็นหัวน้ำตาล ของความสัมพันธ์ทั้งหลายด้วยความรักอย่างมากๆจุดที่สองดังเช่นที่พ่อให้ความนับถือกับลูกทุกคน ดังนั้นให้ทำตามพ่อในหนทางเดียวกัน แน่นอนจงให้ความนับถือกับซีเนียร์หรือผู้อาวุโสของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของประสบการณ์ ผ่านบทเรียนไม่มีอะไรใหม่ แล้วก็ข้ามอุปสรรคทั้งหลายไปได้โดยการพิจารณามันว่าเป็นเกม ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของประสบการณ์ ผ่านบทเรียนไม่มีอะไรใหม่ แล้วก็ข้าม อุปสรรคทั้งหลายไปได้โดยการพิจารณามันว่าเป็นเกม อย่าได้กลัวที่จะเห็นอุปสรรค ลูกนั้นกำลังจะมาเป็น ไอดอลและดังนั้น แน่นอนก็จะมีการตอกย้ำเล็กๆน้อยๆและมันโดยการมีการตอกย้ำเท่านั้นที่ลูกนั้นจะมาเป็นผู้ที่ดีได้ ลูกนั้นเคลื่อนไปข้างหน้าเท่าไหร่ลูกก็จะต้องข้ามพายุไปมากตามนั้น อย่างไรก็ตามพายุเหล่านั้นจะมาเป็นของขวัญที่จะทำให้ลูกมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดว่าฉันนั้นคือผู้เดียวผู้ที่จะต้องเผชิญอุปสรรคเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หรือเปล่าเลยจงต้อนรับมันให้มาเมื่อบทเรียนไม่มีอะไรใหม่หนักแน่นแล้ว อุปสรรคนั้น ก็จะมาเป็นเหมือนกับเกมได้ คติพจน์ในวันนี้เมื่อลูกนั้นมีคุณสมบัติพิเศษของสัจจะ ประกายของดวงญาณซึ่งเป็นเพชรก็จะแผ่กระจายออกไปในทุกๆที่ได้โดยอัตโนมัติ ซ้ำเมื่อลูกนั้นมีคุณสมบัติพิเศษของสัจจะประกายของดวงญาณเพชร ก็จะกระจายไปในทุกๆที่ได้โดยอัตโนมัติ อัฏฐะโอมชานติ